ผลสูงสุดของสมาธิและสู่ความสมบูรณ์เหนือสมาธิข้อก่อผลสำเร็จและขอบเขตความสำคัญของสมาธิการเจริญสมาธินั้น จะประนีขึ้นไปเป็นขั้นๆโดยลําดับภาวะจิตที่มีสมาธิถึงขั้นอัป,ปนาสมาธิแล้วเรียกว่าฌานฌานมีหลายขั้นมองดูง่ายๆว่ายิ่งเป็นขั้นสูงขึ้นไปเท่าใดองค์ธรรมต่างๆคือคุณสมบัติของจิตที่เป็นตัวกําหนดความเป็นฌานซึ่งเรียกว่าองค์ฌานก็ยิ่งลดน้อยลงไปเท่านั้นฌานโดยทั่วไปแบ่งเป็นสองระดับใหญ่ และแบ่งย่อยออกไปอีกระดับละสรวมเป็น8อย่างเรียกว่าฌาน8หรือสมาบัติ8คือรูปฌานสีและอะรูปฌานสีรูปฌานสีได้แก่ 1. ปฐมฌานฌานที่1มีองค์ประกอบ5คือวิตกวิจารปีติสุขเอกคตา 2. ตุติยะฌานฌานที่2มีองค์ประกอบ3คือปีติสุขเอกกตาสามตัติยะฌานฌานที่สม,มีองค์ประกอบสองคือสุขเอกคตา4ี่จตุตฌานฌานที่4มีองค์ประกอบสองคืออุเบขาเอกกตาอารูปฌานสี่ได้แก่ 1. อากาศสารนัญจายตนะฌานที่กำหนดอากาศคือช่องว่างอน,อนันต์สองวิญญาณนัญจายตนะฌานที่กำหนดวิญญาณอันอนันต์ 3. อากินจัญญายตนะฌานที่กำหนดภาวะที่ไม่มีสิ่งใดๆ 4. เนวสัญญานาสัญญายตนะฌานที่เลิกกำหนดสิ่งใดๆโดยประการทั้งปวง เข้าถึงภาวะมีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ในคำพีฝ่ายอภิธรรมเฉพาะอย่างยิ่งอภิธรรมยุคหลังรุ่นอัตกถาดีกานิยมแบ่งรูปฌานเป็นหขั้นเรียกว่าฌานปัญจกไนแล้วเรียกฌานที่แบ่งสีอย่างเดิมเป็นจตุกกะไนทั้งนี้โดยซอยละเอียดออกไปจากรูปฌานสีนั่นเอง คือแทรกเพิ่มฌานที่สองเข้ามาอีกข้อหนึ่งระหว่างปฐมฌานกับทุติยะฌานเดิมเป็นทุติยะฌานฌานที่สองมีองค์ประกอบสคือวิจา์ปิติสุขเอกกตาหรือพูดง่ายๆว่าฌานที่ไม่มีวิตกมีแต่วิจา์แล้วเลื่อนทุติยะฌานเดิมออกไปเป็นตติยะฌานตติยะฌานเดิมเป็นจตุตฌานจตุตฌานเดิม เป็นปัญจมชาญตามลำดับโดย,น,ยนัยนี้เมื่อได้ยินคำว่าชาญห้าชานปัญจกนไยปัญจกัดชาญปัญจมชาญ,ญ,มชาญไม่พึงสับสนหรือแปลกใจพึงทราบว่าเป็นเพียงการซอยละเอียดจากชาญสีนี้เองการเพียงพยายามบำเพ็ญสมาธิโดยใช้กลวิธีใดๆก็ตามเพื่อให้เกิดผลสำเร็จเช่นนี้เรียกว่าสมถะ มนุษย์ปุถุชนเพียรพยายามบำเพ็ญสมาธิเพียงใดก็ตามย่อมได้ผลสำเร็จอย่างสูงสุดเพียงเท่านี้หมายความว่าสมถะล้วนๆย่อมนำไปสู่ภาวะจิตที่เป็นสมาธิได้สูงสุดเพียงเนวสัญญานาสัญญายตนะเท่านั้นแต่ท่านผู้บรรลุผลสำเร็จควบทั้งฝ่ายสมถะและวิปัสสนาเป็นพระอนาคามีหรือพระอรหรันต สามารถเข้าถึงภาวะที่ประณีตสูงสุดอีกขั้นหนึ่งนับเป็นขั้นที่9คือสัญญาเวทยิตานิโรธหรือนิโรธสมาบัติสัญญาเวทยตานิโรธแปลว่าความดับแห่งสัญญาและเวทนาเป็นภาวะที่สัญญาและเวทนาหยุดการปฏิบัติหน้าที่และเป็นความสุขขั้นสูงสุดสมาธิเป็นองค์ธรรมที่สำคัญยิ่งข้อหนึ่งก็จริง แต่ก็มีขอบเขตความสำคัญที่พึงตระหนักว่าสมาธิมีความจำเป็นแค่ไหนเพียงใดในกระบวนการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงวิมุติอันเป็นจุดหมายของพุทธธรรมขอบเขตความสำคัญของสมาธิอาจสรุปได้ดังนี้ 1. ประโยชน์ของสมาธิในการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงจุดหมายของพุทธธรรมนั้น อยู่ที่นํามาใช้เป็นที่ทำการสำหรับให้ปัญญาปฏิบัติการอย่างได้ผลดีที่สุดดังที่ว่าทำจิตให้ควรแก่งงานและสมาธิที่ใช้เพื่อการนี้ก็ไม่จำต้องเป็นขั้นที่จเจริญถึงที่สุดลํำพังสมาธิอย่างเดียวแม้จะ,จะเจริญถึงขั้นชาญสูงสุดหากไม่กล้าไปสู่ขั้นการใช้ปัญญาแล้วย่อมไม่สามารถทำให้ถึงจุดหมายของพระพุทธศาสนาได้เป็นอันขาด 2. ชาญต่างๆทั้ง8ขั้นแม้จะเป็นภาวะจิตที่ลึกซึ้งแต่เน้เมื่อเป็นผลของกระบวนการปฏิบัติที่เรียกว่าสมถะอย่างเดียวแล้วยังเป็นเพียงโลกีเท่านั้นจะนำไปปะปนกับหยุดหมายของพุทธธรรมหาได้ไหม 3. ในภาวะแห่งชาญที่เป็นผลสำเร็จของสมาธินั้นกิเลสต่างๆสงบระงับไปจึงเรียกว่าเป็นความหลุดพ้นเหมือนกัน แต่ความหลุดพ้นนี้มีชั่วคราวเฉพาะเมื่ออยู่ในภาวะนั้นเท่านั้นและถอยกลับสู่สภาพเดิมได้ไม่ยั่งยืนแน่นอนท่านจึงเรียกความหลุดพ้นชนิดที่เกิดจากฌานนี้ว่าเป็นโลกิยะวิโมกความหลุดพ้นขั้นโลกีเป็นกุปปวิโมกความหลุดพ้นที่กำเริบคือเปลี่ยนแปลงกลับกลายหายสูญได้และเป็นวิคัมพนะวิมุต ความหลุดพ้นด้วยข่มไว้คือกิเลสระงับไปเพราะถูกกำลังสมาธิข่มไว้เหมือนเอาแผ่นหินทับหญ้ายกแผ่นหินออกเมื่อใดหญ้ยาย่อมกลับงอกงามขึ้นได้ไหม